อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Camel Up กันนะคะ Camel Up ก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับการแข่งขันอูฐนะคะ โดยที่อูฐแต่ละตัวเนี่ยก็จะแข่งขันกันวิ่งไปจนถึงเส้นชัย แล้วผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการพนันนะคะว่าอูฐตัวไหนเนี่ยที่จะเข้าเส้นชัยเป็นตัวแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการที่จะเริ่มเล่นเนี่ยเราต้อง set up ยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องนำตั๋วการพนันในรอบเล็กนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตั๋วทายผลรอบเล็ก หมายความว่ารอบใหญ่เนี่ยก็คือการที่อูฐเนี่ยจะเข้าไปถึงเส้นชัยตรงนี้นะคะ โดยแต่ละรอบผู้เล่นจะสลับกันเล่นทำแต่ละ action ไปเรื่อยๆ นั่นก็คือหนึ่งรอบเล็กนะคะ จนครบทุกคน โดยเราจะเรียงจากการ์ดห้าปอนด์นะคะ ให้อยู่ด้านบนนะคะ ตั๋วการพนันอันนี้ แล้วเราก็จะเรียงลำดับมากสุดไปน้อยสุด น้อยสุดเนี่ยจะอยู่ด้านล่างก็คือตั๋วสองปอนด์นะคะ แล้วเราก็นำแต่ละอันมาวางที่เต็นท์ของแต่ละสีแบบนี้ ต่อมาเราก็จะแจกการ์ดทายผลรอบใหญ่ก็หมายถึงว่ารอบใหญ่เนี่ยอูฐตัวไหนจะได้เข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกนะคะ โดยแต่ละตัวละครเนี่ยที่เราเลือกกันก็จะมีทั้งหมดห้าสี เราก็จะวางถ้าสมมติว่าเราทายว่าสีไหนจะชนะเราก็จะนำมาวางที่ช่องชนะนะคะ ส่วนถ้าสีไหนแพ้ก็ไปวางที่ช่องแพ้ แล้วพอเกมจบเราก็จะมาดูกันว่าใครจะได้เงินจากการทายผลครั้งนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมา set up กันว่าอูฐตัวไหนเนี่ยจะอยู่ลำดับไหนบ้าง โดยการที่เราจะนำพีระมิดตรงนี้นะคะ เปิดออก แล้วก็ใส่ลูกเต๋าลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เขย่าเล็กน้อย แล้วก็กด อ่า อันนี้หนึ่งก็หมายความว่าเริ่มต้นเนี่ย ตัวสีเหลืองจะอยู่เบอร์หนึ่งนะคะ อยู่ช่องที่หนึ่ง แล้วเราก็นำสีที่ทอยแล้วไปวางที่เต็นท์แบบนี้นะคะ อ่า สีแดงอยู่หนึ่งเหมือนกัน ถ้าอยู่ช่องเดียวกันหมายความว่า อูฐตัวต่อมาเนี่ยก็จะซ้อนอยู่บนตัวข้างล่างอย่างนี้นะคะ โหหนึ่งหมดเลยอะ
ตอนสามนี่ตำรวจจับเลย เฮ้ยมันน่าสนุกว่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นสีสีเทาหมายถึงว่าอูฐบ้าคลั่งทั้งสองตัวนะคะ อูฐบ้าคลั่งเนี่ยจะเป็นอูฐแปลกประหลาดที่จะไม่วิ่งไปตามตัวอื่นนะคะเขาจะวิ่งสวนเลนกับตัวอื่นหมายความว่า อันดับที่สามของเขาก็คือช่องสิบสี่นะคะเพราะว่าเขาวิ่งย้อนศรตัวเลขสีดำก็หมายถึงว่าเบอร์สามเนี่ยที่ได้ที่ได้สามช่องเนี่ยก็คือว่าเป็นตัวสีดำนะคะ ต่อมาเราก็ มากดอีกรอบหนึ่ง อ่าสีเขียวก็จะอยู่ที่สามนะคะก็ไปซ้อนกับตัวสีฟ้าอันนี้นะคะก็จะเป็นการเริ่มเกมโดยที่เราจะเริ่มจากการที่เอาตรงนี้นะคะฟาโรห์ที่เป็นอูฐเนี่ยไปให้ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม ให้เขาได้เริ่มเป็นคนแรกก็คือ active player นะคะ
ต้องเป็นอายุน้อยที่สุดในกลุ่มด้วย
ใช่ค่ะเป็นกฎ
คนเดิมตลอดเลย
แล้วพอเราเริ่มเล่นเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยผู้เล่นจะเลือกเอ่อเลือกทำ action ได้สี่อย่างนะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือการทอยเต๋าค่ะเราก็จะนำลูกเต๋าต่างๆเนี่ยพอเริ่มเกมแล้วเราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราจัดอูฐถ้าผู้เล่นคนนั้นเลือกที่จะทอยเต๋าเขาก็จะได้การ์ดอันนี้นะคะการ์ดอันนี้คือการ์ดทอยเต๋า ไปอยู่ที่เขาแล้วก็ทำการทอยเต๋า อ่าอันนี้สีเหลืองสองทีนี้ถ้าสีเหลืองเนี่ยมีตัวอื่นขี่อยู่ด้วยเนี่ย ตัวที่เหลือก็จะต้องไปกับสีเหลืองด้วยนะคะก็เดินสองทีค่ะหนึ่งสองอันนี้จะคล้ายๆกับเกมเศรษฐีที่เราคุ้นเคยกัน
อ้าว
ไอ้เงี้ยมันไม่ซ้อนคนอื่น
อ่าอันนี้ก็จะไปซ้อนกับสีเขียวนะคะเพราะว่าช่องนี้มันมีสีเขียวอยู่
เป็นสีรุ้งเลยฮะ
เมื่อเราทอยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเต๋าเนี่ยไปวางที่เต็นท์เหมือนเดิมนะคะคนนี้เขาก็จะได้ เงินจากการทอยเต๋าเนี่ยไปแล้วนะคะ action ที่สอง action ที่สองถ้าเกิดว่าคนต่อมาสามารถเลือก action ที่สองได้ก็คือการทายผลในรอบเล็กนะคะผลในรอบเล็กหมายความว่า ก่อนที่ อูฐจะเข้าเส้นชัยน่ะแล้วทุกคนเลือก action กันหมดเนี่ย อูฐตัวไหนนำมาเป็นที่หนึ่งเนี่ย เขาก็จะได้ เงินจากการทายผลตรงนั้นนะคะโดยการ์ดทายผลรอบเล็กเนี่ยเราสามารถจะหยิบกี่รอบก็ได้นะคะใน action ของเราเองในตาของเราเองก็จะมีลำดับไปนะคะจะมีตั้งแต่ห้าปอนด์สามปอนด์แล้วก็สองปอนด์นะคะอ่าสมมติเราเราทายสีเขียวใช่ไหมคะแล้วสีเขียวนำอยู่เนี่ย นั่นเท่ากับว่าเราจะได้อันนี้ห้าปอนด์นะคะดูจากแถวแรกส่วนแถวที่สองก็คือถ้าเกิดว่าสีเขียวไม่อยู่อันดับหนึ่งแต่ว่าอยู่อันดับรองลงมาเนี่ยเราก็จะได้หนึ่งปอนด์แต่ถ้าเกิดว่า อันดับถัดจากนั้นน่ะเราจะต้องเสียเงินหนึ่งปอนด์กลับไปนะคะเพราะว่าโทษฐานทายมั่ว <laughs> ก็ต้องเสียเงินไป action ต่อมาก็คือการวางการ์ดกองแช่งหรือว่ากองเชียร์นั่นเองค่ะโดยการ์ดกองแช่งหรือกองเชียร์นี้นะคะผู้เล่นทุกคนเนี่ยตัวละครทุกตัวเนี่ยจะได้การ์ดอันนี้ไปคนละหนึ่งใบตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะคะถ้าเราวางกองเชียร์เนี่ย สมมุติเราวางกองเชียร์ที่ช่องเบอร์หกนะคะ ถ้าอูฐตัวไหนมาตกที่ช่องที่เราวางไว้เนี่ย อูฐตัวนั้นก็จะได้เดินหน้าไปหนึ่งช่องค่ะ แล้วคนที่วางการ์ดอันเนี้ยก็จะได้เงินไปด้วยหนึ่งปอนด์ในรอบนั้นนะคะ แต่ถ้าเราวางกองแช่งมันก็จะส่งผลตรงกันข้ามค่ะ นั่นก็คือว่าอูฐตัวนั้นเนี่ยก็จะเดินถอยหลังไป ส่วนเจ้าของที่วางกองแช่งนั้นก็จะได้เงินเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ action ต่อมาที่เราสามารถเลือกทำได้เนี่ย อันนี้เป็น action สุดท้ายนะคะในในสี่อย่าง ก็คือ action การวางการ์ดทายผลรอบใหญ่ค่ะ สมมติว่าอาจจะเข้าใกล้เส้นชัยแล้วเราคิดว่า เอ้ย ตัวนี้มาวินแน่นอนเนี่ยอ่ะสมมติว่าคนนี้เขาคิดว่าตัวสีม่วงเนี่ยมาวิน เขาก็วางสีม่วงไว้นะคะ ที่ที่กองชนะนะคะ ส่วนอีกคนนึง อีกผู้เล่นหนึ่งอาจจะคิดว่า อ๋อ ตัวตัวสีฟ้าเป็นที่โหลแน่นอนเนี่ย เขาก็สามารถวางไว้ที่กองที่คิดว่าน่าจะเป็นที่โหลได้ โดยที่แต่ละคนจะเรียงลำดับจากล่างนะคะ หมายถึงว่าคนที่วางก่อนอยู่ล่างสุดเนี่ย ก็จะได้เงินไปนะคะ เรียงลำดับ
ล่างสุดได้เงินเยอะสุด
คนวางคนแรกได้เงินเยอะสุด
ใช่ใช่ค่ะ คนวางคนแรกจะได้เนี่ยตามลำดับนี้นะคะ ถ้าคนแรกเนี่ยก็จะได้แปด แปดปอนด์ต่อมาห้าปอนด์สามปอนด์สองปอนด์หนึ่งปอนด์นะคะ ส่วนคนที่วางทีหลังสุดเนี่ยก็คือเสียเงินหนึ่งปอนด์นะคะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในการเล่น Camel Up ถ้าเกิดจะเห็นภาพรวมเนี่ย เราต้องมาลองเล่นกันค่ะ <laughs> เคียงครบยังวะครบยังวะ
อ้าว อ้าวตัด
อันนี้ไปหนึ่งใบ ทุกคนจะมีการ์ดอันนี้หนึ่งใบ
อ่า
เป็นการ์ดกองแช่งกับกองเชียร์ ถ้าเชียร์อูฐก็จะมีกำลังใจเดินเดินต่อไป
มันต้องตรงหน้าด้วยสิ มันมีหน้านี่
เออใช่ มันต้องตรงหน้า โอเค ของคุณอะไรอ่ะ
ผมนี่
อืม
พินอคคิโอ
พินอคคิโอ
พินอคคิโออ่ะ
ตัวนี้หน้าเหมือนคุณนุทิน
ใครยังไม่ได้อ่ะดูดิ
เดี๋ยว
ดูทีเฉย
อ่าไม่ใช่แย่
อ่ะดูดิหนึ่ง
รู้เรื่องเลย
ไอ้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 โกโกภาคอุ่นเนี่ยเนี่ย
ตะแกะ
เอาอูฐมาฉีดวัคซีน
นี่ไงนี่นี่ไง
โอ้ยฉีดวัคซีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอหมองงหมองง
หมอยง
หมอยง
หมอยงหมอยง
หมองงหมองงไม่ไม่ไม่ยงหรืองงอะงงมาก
อันนี้คือใครคะ
เสี่ยหมูเสี่ยหมู
พี่แบทแบทแมนเล่นเล่นตัวอะไร
มา สุลต่านอะ
เฮ้ยดูตายไหนนั่นน่ะหม่ำจกมก
หมอ
นี่เอ็นเอ็นเอ็นเอ้ยไม่หม่ำอันนั้นโหน่งโหน่ง
อันเนี้ย
เนี่ย
หน้าเหมือนไอ้นี่มากกว่าอีหมออะไรนะที่มันเป็นกระเทย
หมอปลา
ใช่ไหม
เออเออไปไกลเลย
อาจจะเริ่มจากการที่จัดอันดับอูฐก่อนนะคะ ว่าใครจะอยู่ตัวหน้า โอเค
เห็นแล้ว
หมดแล้วเหรอไม่ต้องทำอะไรแล้ว
มา
แล้วอันนี้คือไม่มีใช้ไม่มีประโยชน์แล้วเหรอ
มาเราเริ่มแล้ว เราเราจะมาเริ่มกัน
ไม่ใช้ใช้มาอีกรอบ
อ๋อ
ต้องคอยแล้วเหรอ
มาเริ่มกันตาแรก เริ่มจากดิฉันผู้อายุน้อยที่สุด แล้วเราจะวนเป็นเข็มนาฬิกาแบบนี้
เราต้องแจกตังค์ไหมหรือว่าตังค์เราจากไหน
ตังเราจะได้คนละสามปอนด์แจกเลยทุกคนจะได้ตังสามปอนด์อียิปต์นะคะ
เออ
อันนี้คือปอนด์อียิปต์
แล้วผู้ชายหยิบแบบเป็นปอนไอ้หยิบด้วย
เอ้ย อะไรเนี่ย อ่ะเราเริ่มเกมค่ะ เริ่มจากที่หนูนะ หนูเลือกทอยอูฐก่อนเลยอันดับแรก action แรกที่จะเลือก ก็คือทอย ปึ๊บ อ่ะ หนึ่ง ไปเลย
ก็คือจะพายไปทั้งแก๊งเลย
ใช่ แล้วก็จะได้อันนี้หนึ่งปอนด์เนื่องจากว่าเราทอยก็จะได้เงินด้วย
แล้วเอาลูกเต๋าวาง
แล้วก็เอาลูกเต๋าวางไว้ที่เต็ม อ่า โอเค
อ่า
คนต่อไปพี่
งั้นผมเลือกอันนี้แล้วกันได้
ได้ค่ะ แล้วก็คือก็หมด turn พี่โบ๊ท
ได้
อ่ะตาต่อไป พี่ไอเลือกทำอะไรคะ
ใครผิดใครผิดใครผิดเสียตังค์ด้วยนะนะ
ใช่ถ้าใครทายมั่วก็จะโดนลบหนึ่งนะคะ
ได้ อี ทำไมใจร้ายจัง
วางกองแช่งอ่ะ พี่พูดเลือกทำอะไรคะ
อืม เอ้ยไม่มี
โอ้โห
ไม่มีใครจะทายเลยเลยเอ้ยไม่มีใครจะทอยเลย
อ่ะเลือกทอยอ่ะทอยไป วางจากนี้เลยตรงต่ำหน่อย
เราต้องเราต้องเราต้องเออ
ต่ำนิดนึง
ถ้า
เอ้ยหนึ่ง
ใช่ว่ะ
อ่าไปหนึ่งเลือกทอยแล้วกัน ยังยังไม่นี่เลือกทอย
ทอยหลายปีก็ได้นะ
พอแล้วพอได้ตังค์ด้วยนะ
เออถ้าทอยได้ตังค์
เอาแล้ว
สองนี่ไปจ้ะหนึ่งสองเอ้ย
หนึ่งกลับมา
น้องลงกลับมา
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่า
ไม่ไม่นู่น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 
ได้หนึ่งปอนด์ แล้วก็พี่ได้หนึ่งปอนด์ใช่ไหม
อืม
เออได้หนึ่งปอนด์นะ
ลงมาเลย
เพราะมันโดนเหรอ
ใช่เพราะมันโดนอ่าโอเค
เฮ้ยก็เหลือ
อ่ะตามพี่โบ๊ทตาต่อไป
สีฟ้าได้แล้ว
น่าสนใจ
สีแดงยังเป็นตัวเดียวที่จะไปข้างหน้าได้เพราะมันยังเต็มแล้ว
นี่ เริ่มคาดคะเนพี่บอลเริ่มคาด
คุณนี่แม่งได้จริงว่ะ
เออ
คาดเดา
มันมี action สี่อันแค่หนึ่งเอ้ยอันนี้หนึ่ง
ใช่หนึ่งทอย
ก็หยิบอันนี้
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ผมทำได้ใช่ไหมในตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือจะวางที่หนึ่งคิดว่า
ใจเย็น
ตัวไหนเข้าที่หนึ่งหรือว่าตัวไหนเข้าที่โหลแล้วก็
ใจเย็นเย็น
นี่ความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวมันต้องมีหนึ่งตัวที่มันเข้าอยู่แล้วอ่ะ
วางได้ คุณจะเดาอะไรก็ได้ คุณจะวางกี่รอบก็ได้ในในตาคุณอ่ะคุณ
เฮ้ยแต่ถ้าคุณขี่หลังมันวิ่งกลับด้วยนะ
เออว่ะ
เออใช่ มันจะทายยากมากขึ้นเพราะว่ามีอูฐบ้าคลั่ง
มันก็จริงอ่ะเออ เออว่ะ งั้นผมกดดีกว่า
กดดีกว่า ปั๊มตังค์ปั๊มตังค์
อุ้ย
เอาว่า
เห็นบ้านกูบอกแล้วสีแดงกับแม่งมา
สาม หนึ่งสอง
ไอ้เหี้ย
สาม
โดนเอากลับทีเถอะ
อ่ะต่อไปตามพี่ไอซ์พี่ไอซ์ทำอะไรคะ
ต้องต้องต้องทอยจนครบตัวสีดำด้วยใช่ไหม
ใช่เออใช่ถ้าเต่าสีดำออกก็คือครบละ
เห็นไหมนะ
เออ <laughs> สีแดง เห็นว่าว่าเงินมันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคนที่ทายคนแรกอ่ะก็จะได้เยอะที่สุดนะ
อ๋อ
อ่ะต่อไปพี่ปุ้นทำอะไรคะ
มามาปั๊มตังค์ด้วย
<laughs>
แม่งมาทั้งแก๊งเลย
สายทอย
สาทร ไม่ใช่สาทรนะ อุ้ย หนึ่ง
ข้ามโหไปเลย
โอเคอ่ะได้ค่าทอยหนึ่งค่ะ ครบแล้วเอ้ย
เออ
มันต้องทายสีดำด้วยวะเออต้องทายสีดำด้วยดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทายยังไงอะ
ฮะ
ไม่ไม่คือ
ไหนบอกว่ากดเต่าให้ครบไง
ก็เต่ามันมีครบไงแต่เต่าไอ้ไอ้เต่าเนี้ยมันมันไม่นั่นก็ได้
เอาเหรอไม่เกี่ยว
อ่ะลองอ่านดูไหมลองอ่านดูก็ได้
<laughs> อ่านแล้วใช่ไหมอ่านแล้วใช่ไหมโอเคอ่านแล้วเออเชื่อใจ
ไม่ไม่เออไม่ ไม่ดูดูอีกรอบเผื่อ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 ไม่นั่น
พร้อมกันนี่
นี่คือวิธีการที่เล่นใบอ่านใบฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยชอบ
เอาแล้ว
มันจะสนุกมันจะสนุกมากเลย
เลียวมาก
โอ้โหเตะ
อ่านราชองค์การ
แต่ว่าคุณโบนี่รายการมาก
อ่าเขาบอกว่าใคร
หยิบสีแดงตั้งแต่ไม่ทอยเลย
บอกว่าอะไร
ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ ไอ้เหรียญไอ้เหรียญเนี้ยหมด
อ๋อเหรียญหมดก็โอเคจบรอบโอเค
จบจบรอบ
อ๋
แล้วแบ่ง
อ่ะ
อ
แบ่งแบ่งตังกัน
มาแบ่งกันพี่ได้ค่าทอย
ใส่ เอาเอาไป
เราใส่ทอยนะ
สายทอยสายทอย
ใส่ เรา
ใส่ทอย
เราเป็นคน
เออแต่มันดีนะแต่มันดีนะเออมันมันได้กันทุกคนเลยจริงๆอ่ะมันมันโอเคอยู่
ให้เกียร์เราไป
โอเคตาต่อไปพี่โบ๊ทเป็นคนแรก
คือคือเราเราเราชิง
สลับสลับจากเทิร์นแรกไปเรื่อยๆ
เออมันจะเกมมันเดินมันแบบว่าเออ
อย่างนี้ปากวาจะเสียเปรียบเพราะว่าเป็นคนเล่นคนแรก
อุ้ยใช่หรอ
ใช่ป่ะใช่ป่ะก็เป็นคนแบบว่าเริ่มมันก็เห็นว่าใครอยู่ไหนก่อน
ใช่หรอ อ่ะไปเริ่มเลยพี่โบ๊ท
เราเลือกเลยใช่ป่ะ
เรา
เลือกเลยทำอะไร
ไอ้เหี้ย
ขายเปล่า
หล่อเหี้ยอะไร
ไม่เลย หนูว่าตอนนี้แม่งไอ้นี่ออกว่ะ มาแล้วจานหนึ่ง
โอ้มาแล้ว
บูเตอร์ก็มา
บูเตอร์ว่ะโอ
โอ
โอ้ย
้ย
อยากรอดก็ไปสามดิ
้ โอ้ my god
ตัวเดือดบ้าน้อง ตามพี่โบ๊ท
ไงเราว่าไง
ยังไงยังไง
ลุยดิ รออะไรอ่ะ
สองไป
โอ้
โอ้โห
มาว่า
ข้ามหมดเลยเหรอวะ
หนึ่งสองเอาเลย
ไปด้วยกันไปด้วยกันนะไป
ไป
เรียงให้ถูก
ด้วยกันนะ
เฮ้ยตัวตัวสีฟ้าอยู่อยู่ตรง
สีฟ้าสีฟ้าอยู่
เนี่ย
กลาง
นี่นะ
ใช่
ไอ้เขียวโคตรเหงาเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องเรียงให้ถูกด้วย
เขียวมันหลับหลับไปแล้ว
อ่าต่อไปพี่ไอซ์ทำอะไรคะ
อืม
ยากเลยยากเลย
อ่าตอนนี้แดงโดนขี่แล้ว
ได้โดนขี่
เฮ้ย
เอาไปไปพี่ปุ้น
เฮ้ยแม่งแทงเหลืองด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาว่ะทอยดีกว่าทอยดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยกลับที่กลับไปเลย
หนึ่งสอง แล้วก็สอง
ไม่กลับทั้งแก๊งอ่ะ
จะไปไหนแล้วตอนนี้
ไม่ได้ไปไหนหรอก
แต่ก็
หนูได้ค่าทอยหนึ่ง
แต่แต่แต่เสียวอ่ะถ้าสีเหลืองออกนี่ฮานะ ค่ะโอ้ต้องต้องต้องให้สีเขียวออกอ่ะ
อ่ะต่อไปพี่โบ๊ท
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยต้องทอยไปอ่ะ ต้องดู
ทอยไปให้มันจบไป
โอ
โอ้โ
้ย
นะครับ
ห แล้วก็กลับไปที่เดิม
ตึ๊บตึ๊บเหมือนเดิมป่ะหรือว่าอยู่ข้างล่างตัวจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ ไม่ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เหมือนเดิม อ่ะพี่
อันนี้คือจบรอบเล็ก
ไม่ใช่ดิ
เนี่ยจบรอบเร็ว
ซื้อตังค์เออ
ใช่โชว์เลยแบ่งแบ่งตาม
อ่ะ ได้สองอ่ะเอาอันนั้นกลับมาตั๋วกลับมา
แล้วเนี้ยแล้วเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนั้นกลับมาอ่ะ
อันนี้เจ๊งอะดิ
อันนั้น
อันนี้เจ๊งเลย
ลบตังค์
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเอาคืนมาหนึ่งพี่ไอซ์
ได้ห้า
พี่ไอซ์ได้ห้าตัวไหนนำเหลืองนำ
ตัวสีเหลืองดำนี่ไง
อ่ะ
เออกู get แล้วกู get แล้วกู get แล้ว
ได้สามเหลืองนั่นเหมือนกัน
แต่ว่าที่ดูโซนตอนนี้พี่โบ๊ทไม่ค่อยสุดนะแบบว่า
เฮ้ยคุณดูคุณดู
เหรียญห้าเยอะกันละ
คุณดูก่อน
เอานี้เอานี้คืนเอานี้
เฮ้ยโอ้โห
จะเปลี่ยนให้หมดเลยเนี่ย
คืน
มันเป็นเกมแบบว่าเชิงกลยุทธ์นิดหน่อย เชิงพนันนิดๆหนึ่งมาแล้ว
เอาแล้วสีแดง
เดินได้รับได้รับการไปค่ะ วางอะไรวะ
เฮ้ยไอ้บ้า
พี่ วางอะไรวะ แทงเหลืองตามเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊งไม่รู้ตัวนะ
เอาไป โอ้ ไม่แบบตามเลยวะ
หยิบใช่ไหมผมเข้าใจแล้วเก็ตแล้วตอนเนี้ย
เรียกว่า พนันได้หลายใบป่ะ
กี่ใบอัน
เดี๋ยวว่าได้
ได้หยิบกี่ใบก็ได้แล้วแต่เลย
กี่ใบก็ได้
กี่ใบก็ได้เหรอ
จริงว่าเอ้าเราก็หยิบใบเดียวอยู่ตั้ง
ถ้ามันใช่ใช่
โอ้
นานเออ
แต่แต่แต่ว่าถ้า
กูหยิบใบเดียวอยู่ตั้งนาน
ถ้าถ้าใบที่หยิบแล้วแบบมันมันติดที่สามก็คือได้ลบลบใบละหนึ่งเลยนะ
เออใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยลบใบละหนึ่งเลยนะ
เชื่อใจมันอยู่สองตัวนี่แหละ
เอ้
เออมันก็จริงอ่ะเออ
ย เอาแทงตามเลยเฮียว่าไงหนูว่าตาม
เออมันจริงมันจริงมันจริงเพราะสุดท้ายมันก็ยังอยู่ข้างบนอยู่ดี
ถ้าเฮียว่าไงหนูว่าตามเนี่ย
แต่ผมใช่ไหม
ตามตามพี่ อุ้ยไปแล้ว สองไม่ไม่ไปไปแต่ตัวสีม่วง
ไม่ไม่ไม่สีม่วงสีม่วงอย่างเดียวสีม่วงสีม่วงครับสีม่วงกับสีเหลืองสีม่วงสีเหลือง
สีม่วงสีม่วงกับสีเหลือง หนึ่งสองตามพี่ไอใช่ปะ
อืม
ฮองเต้วะ
ของเต้ของเต้กังวลแล้ว
กังวล
จะหยิบตัวอันนี้ดีหรือว่ายังไงดี คือนอนๆแล้วถ้าหยิบสีเหลืองยังไงก็ได้อะตอนตอนเนี้ย แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืม
ไปไหนไม่ได้หรอกมันก็
แต่ว่า แม่งวาง
มันไปถึงสามก็กลับมาที่เดิมยังไงตอนเนี้ยเกมไม่พลิกแล้ว
เออ เออ
เกมไม่พลิกใช่ไหม
มันต้องแบบว่า
ดีโอ้
แล้วถ้าวางเกินสองอัน
เทียบ
เกินสองอันปุ๊บไม่จับ
สุดยอดจริงๆนะแม่งโอ้ โอ้ขาดเลย
เนี่ย
เดี๋ยวบอกงั้นมันไม่พลิกอะต้องแบบว่าห้ามห้ามวางติดต่อกันสามอัน
อ่ะ
ไม่ลงลงลงแล้วเหรอ
เฮ้ย
ต้องเว้นเว้นไว้สักอัน
เอาอะไรเอาอะไร
งั้นงั้นเชียร์เชียร์
สุดว่ะ
เอาอะไร
เชียร์ตัวที่โหลนะ
เชียร์โลนะโอเคโอเค
เออ พี่
เชียร์ตัวที่โหลเหรอ
โล อะไร
เดี๋ยวนะ
ยังไง ว่าจะลงเหมือนกัน
ตามตามแล้วตามแล้ว
ก็ว่าจะลง
กูว่าแม่งมาว่ะ โอ้มันจะหมดเธอแล้วว่า
ว่าจะลง ว่าจะลงเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหตัดหน้าเลยอ่ะตัดหน้าก็ได้น้อยดิถ้าเกิดไม่ถูกขึ้นมา ชีไก่อ่ะ
อันนี้คือตัวที่โหลใช่ป่ะ
ใช่ตัวที่โหล
แล้วเนี่ย
ยังไม่มีใคร
ตัวที่ชนะ
ตัวที่ชนะไง
อ๋อชนะจริงๆเลยฮะ
ใช่
ไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ได้แล้วจริง
ใช่ก็ต้องบอกว่าก็ แบบว่าห้ามห้ามวางแบบว่าติดกันสามอันต้องแบบว่าเหลือช่องไว้อันหนึ่ง
ๆเออมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ต้องงี้ดีกว่าไม่งั้นมันมันไม่มี
ไม่ได้แล้วมันไม่ได้เออ
เออเออใช่มันห้ามวางติดกันในกติกาลืมบอก
เออ
อ๋อไม่ได้
มันห้ามมันห้ามวางช่องติดกันอะแบบอย่างเงี้ย
เพราะ ใช่เพราะว่ามันเออมันจะโกงเลยอ่ะ
งั้นเอาออกเลยเอาออกคืนคืนคืน
ไว้ไว้เธอหน้าก็ได้นะ
หรือว่า
เออเอาไว้เรื่องไว้เรื่อง
ไม่มันมันก็ทอยไม่ได้อยู่ดีอะ
แล้วก็แล้วไปว่า
เออผมว่า
มันก็เหมือนปั๊มตังค์วะ
เออผมว่าผมว่า
วางใหม่วางใหม่เลย
โอเคใครใครต่อใครต่อพี่ไง
ตอนหน้าตอนหน้า
เอาทอยให้มันหมดก่อน
ทอยทอย
เรียนรู้กันใหม่
อืม เราเล่นไปเรียนรู้ไปนะคะเป็น
สาม
ไป
เท่ากันแหละมันไปไปก็กลับมาเหมือนเดิมเลย
เออใช่มันก็กลับมาเหมือนเดิม
อ่าถือว่าอันนี้ผมผมให้คนเดียวแล้วกันเพราะมันตกของผม เฮ้ยมันอยู่อยู่ช่องนี้นะ
ฮะ
มันมันมันถอยไหมเหรอ
ไม่เป็นไรตานี้ก็มันมั่วมาตั้งแต่แรกแล้วก็มั่วต่อไปเลย
สีขาวสามหนึ่งสองสาม
ให้มันจบตาเลยมั่วให้มันตบตาเลย
งั้นก็จบตาแล้วอุ้ยตายโทษโทษโทษ
น้อง
น้องตายเลย
น้องตายเลย
ไอ้เหี้ยสีอะไรอยู่บนสุด
สีเหลืองบน
สีเหลืองสีเหลือง
เอ้ยจำได้เลยอ่ะ
สีเหลืองสีเหลือง
จำได้อย่ามาเนียน
สีเหลืองสีม่วงนี่คุณจอจอจออยู่
จบตาแล้วเรามาแจกตังค์กันอันนี้คือไปก่อนของใครของมัน ได้เราได้อะไรบ้างอะ
โอ้ โอ้เราได้เยอะเลยเราอ่ะ
อ่า
เอ้ย
บอกแล้วว่าเกมอาจารย์ไม่เข้าทางจริง
เออ
นี่ห้าได้ห้าฮะ
แล้วก็ที่สองของม่วงก็คือใช่ป่ะ
ได้หก
เออใช่ใช่หกแล้วก็หก
หก
นะ
และเหรียญห้าเนี่ยมันดูใหญ่มากเลย
อะไร นี่ได้เหรียญห้าก็มา ต่อไป คนเริ่มคือพี่ปุ้น
เอาแล้ว
ตอนนี้ฟาโรยที่พี่ปุ้นนะคะ เริ่มเลย
ว่า
เดี๋ยวก็ได้ตังค์แค่วะ
สุดจัดเลย เชื่อในเชื่อก่อนเลยเชื่อก่อนเลยอ่ะไป
เฮ้ย
อืม ขอโทษนะคะ
ไปครับ
น้องไปซะลูก
เชื่อในสิ่งที่เท็จเท็จในสิ่งที่เชื่อ มา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เราเราเราชอบแบบ
เอาว่ะ
ยอดยอดพนันสูง
ยอดสูงน้องมาแล้วไปเลยอ่าต่อไปพี่แบงค์ว้าวว่ะ โคตรเสียนมาเขาเขย่าเขย่าพีระมิด
เอาว่ะเลยอ้าวชิบหายแล้วไอ้เก่งเนี่ย
โคตรเสียน เอ้ย ไปเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เอา
ไปแล้วว่าแล
โอ้ ยอย่างสูง
ไป้แล้ว
ว
นี่ว่าจะปล่อยดีกว่า โอ้ น้องไปว่ะ
เอาว่ะ
หนึ่งสองสาม
สาม
เอาว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ผมสามารถแทงตรงนั้นได้เลยไหมได้ไหม
ได้แทงได้เลยจะแทง
มันเกินปะ
ตาเล็กตาใหญ่ได้เลย
แล้วถ้าถ้ามันเดินไปมันเดินไปตรงเนี้ยก็ไม่เข้าเส้นชัยเหรอ
ไม่มันก็ถือว่าเขาเส้นชัยก็คือจบรอบใหญ่แล้วไง
เชี่ยรอยเหี้ย
เอาโดนตัดได้
แทงไปดิ
เออ ตาพี่ใหญ่
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
หนักเลย
ถ้าแบบว่าเหลืองพอได้หนึ่งแล้วม่วงพอได้สามเนี่ยเกมพลิกเลยนะ
นี่ไง วางแม่งกลับไง
ทอยแม่งให้แม่งจบจบเลย
อ้าว
อืม
ตีตื้นมาเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ยมาเปล่า อ่ะ จบรอบแล้ว
นี่นี่นี่ดูนี่นี่
มาแล้วว่า
หนึ่
โอ้
ง หนึ่งกับห้า อืม
เรื่อง
โอ้รวยจัง
ตัวตัวแท็กสามเนี่ยมันขึ้นสองเนี่ย
รวยจากการทอย
จะได้ทางไปเป็นล้านแล้วสิบกว่าบาท
เฮ้ยเขาเป็นปอน
เอาแล้ว
อ่ะโคเซนมาเก๊าเขย่าพีระมิดมาละ
เอาแล้วนี่นี่นี่วิเคราะห์ขาดวิเคราะห์เกมแล้ว
มีของเกมแล้ว
พอแล้วใช่ไหมเวลา
เจอ
แทงมันนี้
เฮ้ยยังไม่เก็บนี่เลย
เออเออ
โอ้
ทอยไปไม่เหลืออะไร
ว้าว
เดี๋ยวถ้าสีฟ้าได้สามมาแล้ว
เอาแล้ว
คิดเป็น
แล้ว
เอาแล้ว
กระจาย
เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถอนได้ปะแจ้งแล้วถอนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยถอนได้ด้วยเหรอ
วางแล้วถอนไม่ได้
เฮ้ย
อยากจะบอกว่าอยากลุ้นตัวฟ้า
ไม่ใช่แปดแปดแปด
คุณก็ขัดคุณก็ขัดขวางดิ อย่าให้สีฟ้ามันได้
แทงกันนี้ยังไม่จบนี้
เออให้มันจบเลย
จบเลย
โอ้ my
โอ้
ชิบหายแล้ว
god
โ
ไง
โอ้ my
ห
ไอ้เหี้ยเกมพลิกว่ะ
god โอ้ my god
ไอเหลือง
ไปเลยพ่อ
ไอเหลืองลูกพ่อ
แล้วแล้วนับนับไพ่ในมือแล้ว
เอาแล้วอ่ะ
อ๋อก็เป็นสีอะไรก็โหวตเข้าไปได้อีกอ่ะ
ใช่ใช่โหวตได้เราก็ได้หลายตัวก็ได้เราจะแทงตัวไหนกี่ตัวก็ได้
บอกไม่ไม่ไม่ใช่
เฮ้ย
สองตัวพร้อมกันเลยได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ได้ได้ทีละใบ
อื
อืม
ม อื
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว
ม มา
อ้าวแล้วถ้าสมมติถ้าเนี่ยเรามีสีเนี้ย
เราก็ลงเราก็ลงเพิ่มอีก
เราก็ลงได้
ลงลงลงได้จนหมดอ่ะจนจนหมดไป
เหรอ
จนหมดมือแต่ว่าลำดับมันก็จะตามนี้นะคะจากล่างสุดถ้าเกิดว่าคนที่ทายล่างสุดอ่ะใบแรกได้แปดคนต่อมาถ้าทายถูกเหมือนกันได้ห้าคนต่อมาได้สามคนต่อมา
อ้าวแล้วสีอ่ะ
สีก็ไม่นับไง
ก็ตามสีไง
สีแทงไปได้มันจะนับเริ่มนับใบแรกตั้งแต่ใบที่ถูก
อืมใบที่ถูกต้อง
ใบที่ถูกใบแรก
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ถัดลงมาถ้าถ้าถูกซ้ำ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกทอยแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ขอให้มันจบจบ โอ้ยไอ้เขียว้
โอ ย
เขียวลูกพ่อ
มันไม่มีผลอะไรเลย
ตาตาที่มันเข้าเส้นชัยไอ้ทางนี้ยังมีผลอยู่ไหม
มี เอาว่ะ
โอ้โหกูจะสีม่วงกันแล้วเนี่ย มันมันอยู่หลังสุดมันมีโอกาสขี่แล้วก็มีโอกาสเข้าชนะ
ใช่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 
ลงละ เกมเงียบเกมเงียบ ทุกคนกำลังแบบว่า
ยังไงยังไง
วิเคราะห์ผลวิเคราะห์ผลยิ่งกว่าทายบอลยุโรปอีกนะคะ อืม
ยังพอไหม
My god
เออยังอยู่ยอดยังอยู่รอด
อีน้องไอแดง ไอแดงมันมาเลย
นะเฮ้ยสองใบเลยเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ไปได้ใบเดียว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 อย่า
ได้ทีเดียวได้ใบเดียว เยี่ยอะไร
เอาดูว่า
ใจร้อน
ไหนบอกเอากี่ใบก็ได้เลย
กี่ใบก็ได้ไงแบบว่าแต่ว่าใน
แค่นี้
turn เราไงแบบว่าใน
เออ
turn เราหมายถึงว่าหยิบได้ทีละใบ
เอาเมื่อกี้คุณแม่ยังหยิบไปแล้วสองใบทีเดียวเลย
อันไหน
สีตอนที่สีเหลืองสีแดงตารอบรอบก่อนหน้านั้นนะ
อ๋อเขาเขาตาละรอบ
อ่ะละรอบ
เรา
ตา
ละรอบ
รอดแล้ว
ละรอบตาละรอบ ตาตาละรอบเขาไม่ได้ทีเดียวเขาไม่ได้ทีเดียว
เครื่องแล้วแบบ
เขาไม่ได้ทีเดียว
เครื่องแล้วเครื่องแล้ว
โดนแน่ตัดแล้วทีเดียว
อะไร ไปต่อ
แม่งจบจบไป
ต่อแล้วกันขาวอ่ะ
ม่วงไม่ออกก็พอแล้ว เชี่
เอ้ย
ย ไอ้เชี่ย หนักเลยอ่ะ
ตึงตึกตึ
เฮ้ย
ง สีม่วงชนะไปนะคะตอนนี้
ไอ้เชี่ย
ไปเลยอ่ะแบ่งกันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
จัดตังค์ก่อน
อ่าพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทได้
โอ้ตายแล้ว
พี่โบ๊ทได้หนึ่งจากการทอยอ่ะ
สีเหลืองที่สองที่สองสองอันนะ
เสีย
ไม่ไม่สีเหลืองที่สาม
ที่สามก็ต้องเสียตังค์
เสียตังค์ก็หัก
ใช่
หักล้างกับไปที่สองไป
เออ
ใช่โอเค
ก็ คือ
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็เจ้าโอเคพี่ไอ
เฮีย ดีดีโอ้โห
อันนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์รอบนี้ก่อนอ่ะ
ได้ห้า
ได้ห้า
ห้าแล้วก็หนึ่งเป็นหก
อ่ะโอเคค่ะคุณได้เท่าไหร่ได้สองได้สองได้ทอยปะไม่ได้ทอยโอเคพี่แบงค์
ได้สอง ไม่ได้ทอง
ได้สี่
มาตรงนี้กลับ
ได้สี่
ถ้าไม่ไม่มีคนทอยนะไอ้เหี้ยสองตัวนี้แม่งได้เลยไอ้เหี้ย
ขอโทษนะ
ไม่มีสลับเยอะอะไรทำดีแล้ว
แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมาเฉยเลย
ยังไงไปเช็ค
ทีนี้เราก็จะมาเคลียร์
ที่โล
อันนี้กันเคลียร์ที่บอกว่าเนาะลุ้นโหลด
ใบแรกใบแรกคือ
ใบแรกคือ สีเขียวของนุทินอนุทิน
อนุทินมา
อนุทินได้ไปนะคะ
แปดเหรียญนะ
แปดเหรียญ
แปดเหรียญ
ต่อมา
ผมเนี่ย
ของตืด
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่แบงค์ พี่แบงค์ได้ไปห้าเหรียญ
ห้าเหรียญ
ต่อมาตืดหนูเองหนูได้ไปสามเหรียญ
เรียบร้อย
ต่อมาตืดได้ไป หนึ่งเหรียญเอ้ยสองเหรียญใช่ปะเมื่อกี้หนูได้สาม
ครับผม ครับผม
อ่าสองเหรียญสีเหลืองของใครอ่ะ
ก็ของตัวเองไง
ของหนูอืมของหนูก็แพ้ไป
เป็นเป็นลบหนึ่ง
ติดลบหนึ่งก็คืนไป
ร้อย
ต่อไปชนะอ่ะลุ้นเลยค่ะเจ้า
หาย
เจ้ามาอีกแล้ว
สีเหลืองนี่คืนตังค์
สีเหลือง
อ๋อ
สีเหลือง
โอ้ย
ผิดผิดก็คือ
ลบหนึ่ง
โอ้ยมาคนแรกเลยอ่ะพี่โบ๊ท
ลบหนึ่งใช่ปะ ลบหนึ่งใช่ปะ
ลบลบหนึ่ง
นี่นะนี่นะ
อ่าลบหนึ่ง
อ่าตามด้วย
ไหน ลบหนึ่งโดนกันทั่วหน้า
เออไอ้เหี้ยแม่งมาได้ไงก็ไม่รู้สีม่วงอ่ะไอ้เหี้ย
มาวินเฉย
กูละงงเลย
ของตัวเองลบหนึ่ง
สีม่วงอ้าว
ได้แปด
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
คนนี้ครับมองไกล
ได้แปด
โอ้โหแม่งชนะแล้วล่ะผมชนะแล้วล่ะ
อ่าลบลบหนึ่ง
หนึ่ง
แทงไปก่อนแทงไปก่อนเนี่ย
ใครใครใครสีฟ้าพี่แบงค์
ลบหนึ่งไปอีกอ่ะ
โอ้
อ่าลบประเด็นเลย
ชิบหายไปเลย
อ้าวได้
เอาอนุทินได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ได้ห้า
ไม่ก็ยังดี
โอ้ย
ได้สาม
โอ้ยได้สามอ่ะ
เอาเหรียญห้ามาเลย
เอามามานับกันมานับกันว่า
ห้า
มาครับ
ใครได้เยอะสุดนะคะ
สิบเจ็ดบาทครับ
สามสิบ
สามสิบสอง
เอ้ย
โอ้ย เฉือนนิดนึง
เฉือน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 
สิบเจ็ดบาท
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดบาท
เจ็ดบาทเท่ากันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยดวงเราไม่เหมือนกันเลยว่ะเหี้ย
หนักเลยอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วว่าตายแล้ว
บอกแล้วอย่าวู่วาม
หนักจริง
ตายแล้ว
อะไรเลยแล้วแล้วโซนเศรษฐีอยู่อยู่ฝั่งนี้
โซนเศรษฐี
เฮ้ยโซนเศรษฐี
โซนเศรษฐี
โซนเศรษฐีอยู่ฝั่งนี้
หนูว่าหนูก็นั่งใกล้โซนเศรษฐีใกล้เศรษฐีเลยวะ
ต้อง ต้องต้องต้องพูดต้องพูดคำติดปากด้วยไหม
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
มาจากไหนอะ
อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเขาชอบเขาชอบพูดไงเขาชอบพูดเขาชอบพูดอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย